สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน ในเดือนพฤษภาคมนี้บัตรคนจน จะมีเงินโอนเข้าให้อีก 2,815 บาทนะครับ และมีในส่วนของเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะครับ 3 วันติดต่อต่อเนื่องกันเลยนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบในการกดออกมาเป็นเงินสด เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดว่ากดได้วันไหนจำนวนเท่าไหร่โครงการอะไรนะครับ จะได้ฟังกันอย่างกระจ่างอย่างชัดเจน เป็นข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐนะครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป และข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์จาก IT มีสาระนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับ ผมตอนนี้ก็ มีการเปิดนะครับให้ สมัครนะครับผมตั้งแต่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ หลายๆท่านก็ยังคงมีบัตรกันอยู่ แต่ว่ารอบใหม่ล่าสุดนี้นะครับจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายนปีนี้นะครับ ก็เตรียมความพร้อมกันได้เลย ในส่วนของการลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปวิธีการลงทะเบียนแบบให้ผ่านง่ายๆ ด้วยหลักเกณฑ์วิธีใหม่ล่าสุดของการลงทะเบียน ซึ่งถ้าใครพลาดผมขอบอกเลยท่านอาจจะลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ บัตรคนจนรับอีก 2,815 บาท และมีในส่วนของการกดเงินสดได้ด้วย ผมขอเรียบเรียงรายละเอียดและอธิบายให้ตั้งแต่ต้นเดือนยันสิ้นเดือนนะครับว่าได้อะไรบ้าง กดเงินสดได้วันไหนบ้างนะครับผมเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมเลยนะครับ 1 พฤษภาคมรายการ ที่1นะครับก็คือเงินโอนเข้าให้ 500 บาท เป็นวงเงินในส่วนของขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้า สามารถขึ้นรถเมล์และรถไฟฟ้าโดยที่ท่านไม่ต้องจ่ายเงิน ถ้าเดือนไหนใช้ไม่หมด หรือไม่ใช้เลยรัฐจะโอนเงินคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ รายการที่ 2 ของบัตรคนจนเป็นวงเงินอีก 500 บาทไว้สำหรับขึ้นรถบขส.เดินทางกลับต่างจังหวัด หรือจะเดินทาง จากต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลยรัฐก็จะโอนเงินคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ รายการที่ 3 ให้อีก 500 บาท เป็นวงเงินขึ้นรถไฟ รถไฟที่ว่านี้คือรถไฟที่เดินทางออกต่างจังหวัด หรือเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ให้ 500 บาทเช่นเดียวกับ อีก 2 วงเงินที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ 3 วงเงินนี้แยกกันนะครับ อย่างละ 500 บาท 3 วงเงินนะครับผม ในส่วนของเงินที่ผมกล่าวมา 3 วงเงินนะครับขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้า 500 ขึ้นรถบขส500 ขึ้นรถไฟ 500 ถ้าใช้ไม่หมดหรือไม่ใช้เลยรัฐจะโอนคืนกลับเข้ากระทรวงการคลังนะครับ และ วันที่ 1 ในเดือนถัดไปรัฐก็จะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้ ไม่สามารถสมทบยอดไปใช้ในเดือนต่อๆไปได้นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ของบัตรคนจนวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวงเงินซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน 100 บาท สามารถนำไปซื้อก๊าซหุงต้ม ได้ตามร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด รายการที่ 5 ของบัตรคนจนวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ใครที่เคยได้รับเดือนละ 200 บาท เดือนนี้ก็ยังคงได้รับ 200 บาทเหมือนเดิมนะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อ ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนได้สิ้นสุดลงแล้ว ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป รัฐจะมีการโอนให้เหมือนเดิม ก็คือใครที่เคยได้รับ 200 ก็จะได้รับ 200 เหมือนเดิมนะครับ ไว้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค รายการที่ 6 ของบัตรคนจนวันที่ 1 พฤษภาคม เป็นวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นเดียวกัน ใครที่เคยได้รับ 300 เดิม วันที่ 1 พฤษภาคมก็จะได้รับ 300 เหมือนเดิมนะครับ ไว้ซื้อสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับ ในส่วนของวันที่ 1 พฤษภาคมนั้นจำนวน 2,100 บาท ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อใช้จ่ายได้เลยนะครับ ไว้ใช้ตามวัตถุประสงค์ที่รัฐกำหนดไว้เท่านั้นนะครับ และนี่ก็เป็น รายละเอียดบัตรคนจนในวันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นวงเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 3 วันติดต่อต่อเนื่องกันเลยนะครับผมได้อะไรบ้างไปติดตามรับชมกันเลยครับ ในส่วนของวงเงินที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ผ่านบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนั้น จะมีการโอนให้ 3 วันติดต่อต่อเนื่องนะครับผมตามรายละเอียดที่ทางภาครัฐกำหนดกฎเกณฑ์มาดังต่อไปนี้ วันที่ 15 พฤษภาคมจะมีการโอนเงินเข้าบัตรคนจนให้ สามารถกดเงินสดได้นะครับที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา เป็นวงเงินในส่วนของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่ผมกล่าวคืออายุ 60 ปีขึ้นไป ในส่วนของผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปี และได้รับวงเงินซื้อสินค้า 200 บาทตอนสิ้นเดือน วันที่ 15 จะมีเงินโอนเข้าให้ผ่านบัตรคนจน 50 บาท ไว้กดเป็นเงินสดหรือจะสะสมไว้กดเป็นเงินสดในเดือนถัดไปก็ได้ หรือจะนำไปรูดซื้อสินค้าเลยก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายการที่ 2 ของวันที่ 15 พฤษภาคมอีกเช่นเดียวกัน เป็นวงเงินผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และได้รับเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 ในวันที่ 1 กลุ่มนี้นะครับจะได้รับเงินโอนเข้าบัตรคนจนจำนวน 100 บาท ไว้กดออกมาเป็นเงินสด หรือจะนำไปรูดซื้อสินค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือถ้าใครบอกว่ายังไม่อยากกดออกมา ก็สามารถทบยอด ไปกดในวันถัดไป หรือในเดือนถัดไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็น รายการที่ 7 รายการที่ 8 นะครับผมของบัตรคนจนนะครับที่ผมได้กล่าวมานะครับ ก็คือวันที่1เนี่ยมี 6 รายการนะครับ วันที่ 15 มี 2 รายการก็เป็น 8 รายการแล้วนะครับ ต่อไปเป็นวงเงิน สำหรับ กดเงินสดได้นะครับ ในส่วนของวันที่ 18 พฤษภาคม ซึ่งวันนี้จะได้อีก 2 รายการสามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผ่านบัตรคนจน หรือจะนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็ได้นะครับ วงเงินที่1นะครับ บัตรคนจนวันที่ 18 หรือรายการที่ 9 นะครับผมของบัตรคนจน วันที่ 18 รายการที่ 1 เป็นรายการคืนเงินค่าน้ำประปา ในส่วนของการคืนเงินค่าน้ำประปานั้น คืนให้ 100 บาท แต่ท่านจะต้องลงทะเบียนกับหน่วยงานรัฐก็คือการประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาคก่อนนะครับ ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องลงใหม่ แต่ถ้าใครที่ยังไม่ลงก็ให้รีบลงทะเบียนนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้ว ก็ให้ท่านชำระค่าน้ำไปก่อน และทุกวันที่ 18 รัฐก็จะมีการโอนเงินคืนกลับเข้ามาให้ 100 บาท แต่ในส่วนของหลักเกณฑ์นั้น รัฐกำหนดไว้ว่าบ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทเท่านั้น และจะต้องลงทะเบียนก่อนเท่านั้นนะครับ หลังจากลงทะเบียนแล้วชำระเงินแล้ว ทุกวันที่ 18 รัฐก็จะมีการโอนคืนกลับเข้ามาให้ 100 บาท สามารถเบิกถอนเป็นเงินสดได้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนเลยนะครับ ต่อไปนะครับ วันที่ 18 อีกเช่นเดียวกัน รายการที่ 2 ของวันที่ 18 หรือ รายการที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 รายการที่ 10 นะครับผมของเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมได้แก่ วงเงินคืนค่าไฟ ซึ่งในส่วนของวงเงินคืนค่าไฟก็จะคล้ายๆกับวงเงินคืนค่าน้ำประปา นั่นก็คือจะต้องลงทะเบียนก่อน ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ในส่วนของ รายการนี้นะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วผมลืมบอกไป ถ้าใครที่ใช้ไฟในเขตการไฟฟ้านครหลวงโทรไปเบอร์ 1130 ใครใช้ไฟในเขตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโทรไปเบอร์ 1129 หลังจากนั้นนะครับบอกรายละเอียดและลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอลงทะเบียนแล้วให้ชำระค่าไฟไปตามบิล แจ้งค่าไฟได้เลยครับ และทุกวันที่ 18 รัฐจะมีการโอนเงินคืนกลับเข้ามาให้ 315 บาท ในส่วนของรายละเอียดการคืนเงินนั้นนะครับ รัฐกำหนดไว้ว่าบ้านท่านครัวเรือนท่านจะต้องใช้ไฟไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ถ้าใช้เกินไม่ได้คืนแม้แต่บาทเดียวนะครับ ทั้งค่าน้ำและค่าไฟ สำหรับค่าไฟนั้นนะครับ ถ้าใช้ไฟไม่เกิน 315 บาท ลงทะเบียนแล้วชำระเงินแล้วท่านก็จะได้รับเงินคืนเต็มจำนวน 315 บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ในส่วนของวงเงินที่ได้รับในวันที่ 18 2 รายการรวมแล้วก็ 415 บาทนะครับ กดออกมาเป็นเงินสดได้ด้วยนะครับผม หรือจะนำไปซื้อสินค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเป็นวงเงิน ให้สำหรับ วันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ เป็นรายการที่ 11 ของเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับผมเป็นรายการสุดท้าย ซึ่งในวันที่ 22 นี้นะครับ จะมีเงินโอนเข้าให้ 200 โอนเข้าให้ผ่านบัตรคนจน กดออกมาเป็นเงินสดก็ได้ หรือจะซื้อสินค้าก็ได้ ในส่วนนี้เป็น วงเงินสำหรับโครงการให้กับผู้พิการนะครับ ที่มีบัตรคนจน ผู้พิการที่ไม่มีบัตรคนจนจะไม่ได้เงินนะครับผมย้ำนะครับ ต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการ มีบัตรคนจนเท่านั้นถึงจะได้รับวันที่ 22 นี้ รายการที่ 11 ของบัตรคนจนพฤษภาคมนะครับ ได้รับ 200 โอนเข้าบัตรคนจน กดออกมาเป็นเงินสดได้ หรือจะซื้อสินค้าก็ได้นะครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมรับ 2,815 บาท มีวงเงินสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ถ้าใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ หรืออาจจะเคยได้ยินข่าวปลอมข่าวลือข่าวปล่อยว่า อันนั้นไม่ได้หรอก อันนี้ไม่ได้หรอก ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าไม่เข้าใจสามารถ กดย้อนกลับไปรับชมกันใหม่ได้ เพราะว่ารายละเอียดที่ผมลงทั้งหมด เป็นรายละเอียดที่ผมได้นำมาจากหน่วยงานภาครัฐ เป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ 100%นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ